ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อหญิงสาวที่งดงามเห็นใบหน้าที่ไม่ได้ยินดียินร้ายของฟิงจี้ซิงนอกจากนี้ด้วยการที่เขากล่าวถึงบรรพบุรุษแห่งตระกูลเฟิงนางจึงไม่กล้ากล่าวอะไรอีกไม่ต้องเสียใจไปบรรพบุรุษจะแก้เรื่องพวกนี้เอง เจ้าเด็กนั่นจะต้องถูกฉีกเป็นพันๆชิ้นหลังจากผ่านปีนี้ไปจะไม่มีใครกล้าต่อกรกับตระกูลเฟิงหรือรบกวนบรรพบุรุษของเราเฟิงจี้ซิงปลอบโยนหญิงสาวที่หวาดกลัว เจ้าชิงสุยนั่นกล่าวว่ามันจะมาทำลายตระกูลเฟิงของเราในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่3แล้ววันที่มันกล่าวว่าจะมาท่านว่ามันจะกล้ามาหรือไม่ หรือว่ามันจะหนีไปแล้วหญิงสาวที่งดงามถามขึ้นความเกรงกลัวต่อชิงสุยไม่ปรากฏอยู่ในน้ำเสียงไม่ว่ามันจะกล้ามาหรือไม่ข้าไม่แน่ใจเรื่องนี้แต่มันไม่ทางหนีไปได้แน่นอนตระกูลเฟิงของเราจับตาดูมันอยู่ คิดว่าเราจะปล่อยให้มันหนีไปได้งั้นหรือเฟิงจี้ซิงกล่าวด้วยความมั่นใจชิงสุยออกมาจากดินแดนหยกยุพราชอมตะวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วเขาควรมุ่งหน้าไปที่ตระกูลเฟิงในวันพรุ่งนี้ชิงสุย ตระหนักว่าเขาสงบอย่างยิ่งปราศจากความกังวลใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าเขาจะรู้ว่าย่อมต้องพบเจอกับผู้ที่มีพลังระดับ4อาณาจักรคิดว่าคชสารวิเชียรไพบูลย์ยังไม่ได้สวนใส่สิ่งใดๆเคล็ดบรรพการสรรสร้างของเขาสามารถสร้างสิ่งของอย่างเช่นปลอกคอกระดิ่งสัตว์อสูรและชุดเกราะสัตว์อสูร ชิงสุยตัดสินใจจะสร้างมันในคืนนี้เช่นเดียวการสร้างชุดเกราะให้ตัวเขาเองสวมใส่แต่ตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์ที่จะทำสิ่งใดๆหลังจากที่ชิงสุยไตร่ตรองในเรื่องนี้เขาก็ง่วงนอนแล้ว ในไม่ช้าท้องฟ้าก็สว่างขึ้นชิงสุยลุกออกจากเตียงไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไรเหมือนดังเช่นเคยเขาไปยังจัตุรัสกลางแต่ตอนนี้มีคนมากมายอยู่ที่นั่นแล้วมันแน่นอนเช่นเดียวกับที่พระอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันออก ชิงสุยจะใช้เวลาในยามเช้าของเขาเพื่อฝึกฝนแม้ว่าเขาจะตื่นขึ้นมาเร็วกว่านี้เขาก็จะใช้เวลาฝึกฝนในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นชิงสุยเงยหน้าขึ้นและมองไปที่สองคนนั่นจิงช่างเจิ้งและจิงกู่เหยา ดูเหมือนพวกเขาจะสวมชุดเกราะด้ายทองคำอยู่เสมอน้องชายพี่สาวมาที่นี่เพื่อพบเจ้าจิงกู่เหยากล่าวด้วยรอยยิ้มชิงสุยรู้สึกว่าหน้าผากของเขาขมวดจนเป็นเส้นตรง ผู้คนมากมายมองไปรอบๆอย่างแปลกใจพวกเขาดูเหมือนจะรู้จักจิงช่างเจิ้งและหญิงสาวอีกสองคนของตระกูลจิงคฤหาสน์ราชบัลลังก์ทองคำอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในคฤหาสน์ทั้ง9แห่งนิกายเทวโลก แต่อย่างน้อยก็จัดอยู่ในระดับบนตระกูลจิงนั้นมีสังฆราชและผู้อาวุโสมากมายรวมถึงยอดฝีมือทั้งหลายแต่ตอนนี้จิง ช่างเจิ้งผู้เป็นนายน้อยแห่งตระกูลจิงและพี่น้องของเขากำลังมองมาที่ชายหนุ่มที่มีสถานะเป็นน้องชายหากชิงสุยข้องเกี่ยวกับตระกูลจิงไม่มีสิ่งใดที่เขาต้องเกรงกลัวอีกแล้วชายที่มีเครากล่าวออกมา คฤหาสน์ดาราจันทราก็ไม่ได้อ่อนแอกว่าคฤหาสน์ราชบัลลังก์ทองคำเพียงแต่ยังไม่มีผู้สืบทอดที่เหมาะสมในรุ่นต่อไปตระกูลเฟิงก็ไม่ได้อ่อนแอกว่าตระกูลจิงอันที่จริงแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำตระกูลจิงย่อมไม่ใช้ทุกๆอย่างในการปะทะกับตระกูลเฟิงเพื่อชิงสุยหรอกชายวัยกลางคนอีกที่ยืนอยู่หลังชายมีเครากล่าวขึ้นไม่ใช่ว่าชิงสุยคือผู้สืบทอดแห่งคฤหาสน์ดาราจันทรางั้นหรือ นั่นคือเหตุผลที่คฤหาสน์ดาราจันทราเทียบได้กับคฤหาสน์สมบัติหลิงเซียวต้องทราบก่อนว่าผู้ดูแลแห่งนิกายเทวโลกไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคฤหาสน์ทั้ง9แห่งนิกายเทวโลกพวกเขาจะดูแลเพียงนิกายเทวโลก มันน่าเสียดายที่ตระกูลเฟิงคงไม่ปล่อยให้ชิงสุยรอดชีวิตนี่คือข้อแตกต่างระหว่างนิกายกับตระกูลหากชิงสุยมีตระกูลหนุนหลังเขาย่อมจะมีอำนาจมากกว่านี้ชายมีเคราถอนหายใจท่านพี่หนิว ท่านคิดว่าตระกูลจิงจะช่วยเหลือชิงสุยในหันต่อกรกับตระกูลเฟิงหรือไม่ชายวัยกลางคงหัวเราะและกล่าวขึ้นไม่เพราะนี่เป็นปัญหาภายในของคฤหาสน์ดาราจันทราหากตระกูลจิงเข้ามาข้องเกี่ยว มันย่อมกลายเป็นปัญหาระหว่างคฤหาสน์ราชบัลลังก์ทองคำและคฤหาสน์ดาราจันทราสมาคมผู้อาวุโสย่อมไม่ปล่อยให้เรื่องเช่นนั้นเกิดขึ้นชายมีเคราหัวเราะการกล่าวอย่างตรงไปตรงมาของเขาทำให้คนอื่นๆรู้สึกสบายใจ ความคิดของท่านพี่หนิวนั้นตรงใจข้ายิ่งนักดูเหมือนว่าชิงสุยต้องแก้ปัญหาด้วยตนเองแล้วน่าเสียดายที่เราจะต้องสูญเสียอัจฉริยะดังเช่นเขาไปชายหนุ่มอีกคนกล่าวขึ้นพร้อมส่ายหน้า ชิงสุยอาจจะไม่ต้องพบกับปัญหาใดๆท่านพี่หนิวกล่าวขึ้นอีกครั้งหันไปทางชายวัยกลางคนผู้นั้นและหัวเราะท่านทราบได้เช่นไรสัญชาตญาณชายวัยกลางคนพวกท่านมาทำอะไรที่นี่ ชิงสุยบังคับตัวเองให้กล่าวด้วยรอยยิ้มดูเจ้าสิน้องชายเจ้าดูไม่ยินดีเลยที่ได้เห็นพวกเราจิงกู่เหยาจ้องมองไปยังชิงสุยน้องชิงสุยเราจะสนับสนุนเจ้าในทุกทางในเรื่องระหว่างตระกูลเฟิงและเจ้า เราเต็มใจที่จะทำเช่นนั้นท่านพี่จริงข้าไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องนี้ข้าจัดการมันได้ด้วยตนเองชิงสุยขัดจังหวะจริงช่างเจิ้งจริงช่างเจิ้งถอนหายใจรู้สึกเศร้า ในตอนนี้จิงกู่เหยามองไปยังชิงสุยและกล่าวว่าเพราะในเรื่องนี้เราจึงโต้เถียงกับท่านปู่ของเราหากตระกูลจิงเคลื่อนไหวใดๆมันย่อมเป็นปัญหาระหว่างคฤหาสน์ราชบัลลังก์ทองคำและคฤหาสน์ดาราจันทรา นิกายเทวโลกย่อมไม่อาจปล่อยให้ปัญหาที่ใหญ่เช่นนี้เกิดขึ้นแน่นอนชิงสุยมองไปผู้ที่ดูกังวลในขณะนี้ก่อนจะยินดีจิงกู่เหยาอธิบายความคิดของนางถึงตระกูลจิงตลอดจนการวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้ชิงสุย ก็ไม่รู้ว่าเจ้าคิดยังไงกับพวกเราตอนนี้แต่ในหลายๆครั้งเจ้าไม่อาจจะได้ในทุกๆสิ่งเพียงเพราะเจ้าต้องการมันแม้ว่าเจ้าจะทำเต็มที่แล้วผลของมันก็ย่าอย่างไม่ได้เปลี่ยนไปจริง กูเหยาทำได้เพียงแค่เฝ้ามองชิงสุยชิงสุยไม่เคยคาดคิดว่านางจะกล่าวเช่นนี้เพราะชิงสุยเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่านางหมายถึงอะไร เพราะเขาได้ผ่านสถานการณ์ดังกล่าวเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อมองอย่างลึกซึ้งไปที่หญิงสาวผู้งดงามที่มีดวงตากระจ่างใสและฟันเรียงสวย ไม่ว่าผู้คนทั่วไปตั้งมาตรฐานความงดงามไว้เท่าใด ยางและพี่สาวของนางย่อมงดงามเช่นนั้น ไม่ได้งดงามแบบเย็นชามีร่างกายที่ย้ายวนหรือมีเสน่ห์ตราตรึงใจ เพราะมันไม่อาจจะตรงใจทุกๆคนได้แต่ยังทำให้ผู้คนหลงไหลอย่างบ้าคลั่ง นี่มันอะไรกันท่านกล่าวราวกับว่าข้ากำลังจะตาย ท่านไม่เชื่องั้นหรือว่าข้าสามารถทำลายตระกูลเฟิง ชิงสุยยิ้ม มันไม่สำคัญว่าท่าทีของตระกูลจริงจะเป็นเช่นไร แต่ในตอนนี้ชิงสุยสามารถรู้สึกถึงความจริงใจของจริงช่างเจิ้งและจิงกู่เหยาในความจริงว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ คนส่วนใหญ่ย่อมเลือกที่จะอยู่เงียบๆเพราะทุกคนคิดว่าเมื่อชิงสุยไปยังตระกูลเฟิงเขาย่อมไม่มีโอกาสจะรอดชีวิตกล่าวคือชิงสุยจะต้องตามภายใต้อำนาจแห่งตระกูลเฟิงน้องชายข้าจริงจังนะพี่สาวผู้นี้จะไปกับเจ้าด้วยเมื่อเวลานั้นมาถึง ข้าจะเพียงแค่คอยมองอยู่ข้างๆได้ใช่ไหมจิงกูเหย่าตะโกนอย่างกระวนกระวายใจไปยังชิงสุยทำให้เขามึนงงไปชั่วครู่ท่านอยากเห็นข้าตายงั้นหรือชิงสุยยิ้มเจื่อนๆไม่เจ้าต้องไม่ตายจริง กูเหย่าส่ายหน้าอย่างรวดเร็วหากไม่แล้วหากข้าไม่ได้กำลังจะตายท่านจะกังวลสิ่งใดอีกชิงสุยรู้สึกแปลกๆหลังจากพูดแบบนี้เพราะชิงสุยคิดว่ามันกำกวมอย่างยิ่งโชคดีที่จริง กูเหย่าไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เพียงส่ายหัวของนางชิงสุยเจ้ากำลังจะทำสิ่งใดเจ้าไม่อาจต่อกรกับตระกูลเฟิงได้เจ้าจะวางแผนเช่นไรชิงสุยได้ยินน้ำเสียงของจิงกูเหย่าที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ชิงสุยต้องเข้าไปปลอบโยนนางเอาละเอาละข้าบอกแล้วว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงมียอดฝีมือช่วยเหลือข้าโปรดวางใจข้าย่อมไม่ตายชิงสุยกล่าวอย่างจริงจังจริงหรือแน่นอน คิดว่าข้ากำลังเล่นตลกกับชีวิตตนเองงั้นหรือข้าไม่ได้อยากมีชีวิตที่ยืนยาวหรอกนะแต่ข้ายังมีภรรยาผู้งดงามรอคอยข้ากลับไปที่บ้านชิงสุยเล่นมุกตลกแต่ใจของเขาสงบยิ่งเช่นนี้ก็ดีเจ้าทำให้ข้าและพี่ชายต้องเป็นห่วงจิงกู่เหย่าก้มศีรษะลง แต่ร่องรอยแห่งความผิดหวังยังปรากฏในดวงตาที่สวยงามของนางเร็วๆนี้ที่คฤหาสน์ดาราจันทรา ทุกๆคนในนิกายเทวโลกรู้ว่าชิงสุยกำลังจะไปเหยียบย่ำตระกูลเฟิงในวันพรุ่งนี้หลายคนได้ทราบข่าวนี้และแพร่กระจายว่าชิงสุยได้สังหารสมาชิกของตระกูลเฟิงผู้คนย่อมถูกล่อลวงได้ง่ายด้วยข่าวลือ แต่ข่าวลือย่อมสลายอย่างรวดเร็วไปตามกาลเวลา ชิงสุยไม่รู้สึกอะไรหลังจากรู้เรื่องนี้ไม่ต้องคิดเลยเขารู้ว่านี่คือการกระทำของตระกูลเฟิงเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าตระกูลเฟิงนั้นมีเมตตาและเป็นผู้เสียหายในเรื่องนี้ แต่ยังไงชิงสุยยังคงยืนกรานที่จะทำลายตระกูลเฟิงไม่สำคัญว่าตระกูลเฟิงจะหน้าใหญ่ใจโตเพียงใดพวกเขาไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มีพยานหลายคน เรื่องที่เกิดขึ้นจริงก็ได้รับการแพร่กระจายไปทั่วตอนนี้ตระกูลเฟิงกำลังแพร่กระจายข่าวลือนี้ชิงสุยไม่รู้ว่าตระกูลเฟิงทำเพื่ออะไรตระกูลเฟิงนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่งในเรื่องนี้ อ้างว่าการสังหารเขาคือความชอบธรรมอย่างยิ่งที่แย่กว่าคือชื่อเสียงของตระกูลเฟิงก็ไม่ดีนักผนวกกับปัญหามากมายที่พวกเขาได้ก่อขึ้นจึงมีผู้คนไม่มากที่เชื่อในข่าวลือที่แพร่กระจายโดยพวกเขายกเว้นเรื่องหนึ่ง ที่ชิงสุยอยากจะเอาชนะตระกูลเฟิงแม้แต่สังหารพวกเขาทั้งหมดจริงๆแล้วเหตุผลของตระกูลเฟิงคือมันไม่สำคัญข่าวลือจริงหรือเท็จตระกูลเฟิงไม่ได้สนใจอะไรพวกเขาไม่สนใจว่าคนอื่นๆคิดอย่างไรต่อตระกูลเฟิง พวกเขาเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งเท่านั้นสำหรับเหตุผลที่พวกเขารอคอยให้ชิงสุยมาปรากฏตัวที่ตระกูลเฟิงก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรมันเป็นเพราะหลังจากการพิจารณาบางอย่างพวกเขาคิดว่าชิงสุยนั้นเป็นอัจฉริยะ เป็นคนฉลาดหากพวกเขากล้ากล่าวเช่นนั้นชิงสุยอาจจะมีผู้ช่วยเหลือลับๆดังนั้นพวกเขาจึงอยากรู้ว่ามันคือใครภายในนิกายเทวโลกตระกูลเฟิงกลัวเพียงผู้เดียวเท่านั้นรอเพียง3 วัน ตระกูลเฟิงจะได้รับประโยชน์อย่างมากยิ่งพวกเขาสามารถโจมตีหรือป้องกันได้ตามที่พวกเขาจะเลือก ปัจจุบันชิงสุยไร้กังวลอย่างยิ่งแต่คนอื่นๆยังอยู่ในความกังวลโดยเฉพาะสามสาวข้างกายของเขาบางครั้งก็มองมาที่ชิงสุยอย่างว่างเปล่าเอาละหยุดมองมาที่ข้าเช่นนั้นพวกเจ้ายังมองข้าได้อีกนานในอนาคต ชิงสุยกล่าวแต่หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่นยิ่งปลอกคอ ชิงสุยเข้ามายังดินแดนหยกยุพราชอมตะในยามค่ำคืนเพื่อสร้างปลอกคอสำหรับคชสารวิเชียรไพบูลย์เขาจะใช้เศษโลหะที่ได้มาจากสมบัติแห่งตระกูลเยียนชิงสุยไม่ทราบว่ามันเป็นโลหะอะไร แต่อาจรู้สึกว่ามีความผันผวนทางจิตวิญญาณบางอย่างจากมันแร่เงินประกายขาว มันคล้ายกับเหล็กกล้าเหมันยิ่งนักแต่เขารู้สึกได้ว่ามันแตกต่างจากเหล็กกล้าเหมันชิงสุยไม่สนใจว่ามันคือวัสดุอะไรตั้งแต่เขาสามารถบอกคุณภาพของมันด้วยความแข็งแกร่งของจิตแห่งปราณที่มันปล่อยออกมา เมื่อชิงสุยสร้างมันต้องใช้ความชำนาญอย่างยิ่งหลังจากที่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขายิ่งไปกว่านั้นเคล็ดวิชาพันค้อนกัมปนาทของเขาก็ได้พัฒนาขึ้นอย่างมากจากก่อนหน้านี้เมื่อมันเปล่งประกายสามสีออกมา ชิงสุยยิ้มอย่างมีความสุขเวลาที่ชิงสุยใช้ไปในการสร้างปลอกคอน้อยนิดยิ่งหากจะเจาะจงลงไปเขาสามารถสร้างมันได้ถึง3 ครั้งชิงสุยไม่อาจทนมองแสงที่เปล่งออกมานั่นมันเป็นปลอกคอที่เรียบง่าย เมื่อใช้เคล็ดวิชาเบิกเนตรสวรรค์เขาสามารถเห็นถึงความสามารถของปลอกคอนั่น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ